ครับสวัสดีครับพอกันคือเก่านะพี่น้องไร่สวน TPฟาร์มเกษตรกรยุคใหม่นะครับก็ เช้านี้นะครับวันที่แปดกันยายนสองห้าหกแปดพี่น้อง อย่างที่ผมบอกนะครับเมื่อวานนะครับห้อยท้ายดอกเห็ดไปแล้วพี่น้องมื้อนี้นะครับเขาจะมาอัปเดตดอกที่มันเป็นไข่อยู่นะครับว่า ไอ้ สิหลายปันไดนะครับงามบ่คือวานนะครับพี่น้อง ตอนนี้ผมก็อยู่คันเทียนาคือเก่านะครับนี่ บรรยากาศตอนเช้านะครับ พี่น้องไอ้ บริเวณคันเทียนาเฮานะครับจุดนี้คือจุด บริเวณหาดอกนะครับหาดอกที่ผมถ่ายไว้นะครับพี่น้อง ไข่ออกมาแล้วนะครับ บอบอบันไดพี่น้องบอ บอยสวยบันไดนะครับแต่บรรยากาศมื้อนี้ก็ครึ้มนะครับแต่ว่าฝน บ่มีคือว่านนะครับว่านมีฝนพี่น้อง นี่พี่น้อง พี่ ที่ว่านะครับเขาเป็นไข่หน่อยๆนึงพี่น้อง นิดเดียวนะครับแต่ว่าพี่น้องมื้อนี้เป็นแท่งดอกมาแล้วโอ้ ตะสอนแห้งพี่น้องนี่ เป็นเห็ดระโงกลงเชื้อพี่น้องเห็ดระโงกใส่เชื้อนะครับ อืดพี่น้องสองดอกนี่ไหม เอิด ดอกว่าไงพี่น้องนี่ เอิด มื้อนี้ไม่ได้นับดอกนะครับเพราะว่า เฝ้านะครับเฝ้าเฝ้าเก็บนะครับ เพราะว่าว่านเฮานับดอกไปแล้วมื้อนี้บ่ได้นับให้เด้อพี่น้อง แต่เฮากาด้วยสายตานะครับก็จะมูละประมาณสี่สิบดอกนะครับพี่น้อง สี่สิบถึงห้าสิบดอกนะครับ กำลังมาออกมาเรื่อยๆพี่น้องพี่กำลังเป็นไข่อยู่กับมีนะครับ เดี๋ยวคาดว่าน่าจะมื้ออื่นน่าจะจะได้ได้ท้ายอีกนะครับ ยังมีให้ลงเรือนะครับ ผู้พี่น้องมูนี่งามเหมือนกันนะครับ เดี๋ยวขึ้นไปทางทึ่ง พี่น้อง ที่ไข่นะครับ กำลังพี่น้องกำลังดันขึ้นมากับมีนะครับนี่ นี่ครับ พี่น้อง เดี๋ยว มืออื่นอัปเดตไข่ตรงนี้นะครับเมื่อวานพี่น้องลืมบอกนะครับเมื่อวานนะครับ ได้ทั้งหมดสี่โลครึ่งพี่น้อง ก็ขายกิโลละสามร้อยนะครับเมื่อวานได้เงิน ประมาณพันสามพี่น้อง พันสามนะครับถ้าเขาเห็ด พูดถึงเขาพี่น้อง ถ้าเขาได้สภาพนี้นะครับ ได้ ได้สูสีได้อพี่น้อง อันนี้คือยังมาร่วมมื้อนี้นะครับมื้อนี้ก็ มื้อนี้ก็สิประมาณถ้าผมด้วยด้วยสายตานะครับ มองด้วยสายตาอยู่ประมาณสามโล สามโลว่าขาดพี่น้องเพราะว่าเป็นดอกไง นี่พี่น้อง โอ้สวยๆนะครับ ไอ จุดนี้คือที่เขาเห็นไข่อยู่ว่านนะครับอยู่บนคันเทียหน้า มันนี่มันแท่งดอกมาแล้วพี่น้องให้เขาเห็น เอ้ย สวยๆนะครับ พี่น้องนี่สี สีนี่ก็มีได้พี่น้องเนี่ย เห็ดระโงก ส้มเห็ดระโงกไฟนะครับบ้านผมอื่นเห็ดระโงกไฟนะครับนี่ โอ้สวยๆพี่น้อง เฮ้ยพี่ จุดที่เขาเป็นไข่หวานนะครับ โอ้พี่น้องเกือบร้อยดอกคือกันเด้อครับนี่ นี่ครับ โอ้ยไอ้หมดแดงพี่น้องหมดแดง หมดแดง ดินใส่หัวไอ้เห็ดนะครับ อืด นี่พี่น้องที่ผมบอกนะครับ ไอ้เดี๋ยวลงไปข้างล่างก่อน ที่ผมบอกว่าเพิ่นสิดอกไง ดอกไงแห้งนะครับที่ผมว่า ไข่ตรงนี้นะครับ ปีที่แล้วกับดอกไงปีนี้ เพิ่นโผล่ดอกมาแล้วนะครับ ใหญ่คือเก่านะครับ นี่ ของไฮไลท์เฮานะครับนี่พี่น้องเป็นไหน อืด โอ้ยพี่น้องตะสวนแห้งเขานี่ อาด อืดพี่น้อง เออดีไหมเหลือง ดอกว่าไงพี่น้องเนี่ย อืดพี่น้อง พี่พี่พี่น้อง อันนี้ออกไปสีเหลืองๆนะครับอันนี้ก็ เหลืองจางๆแต่ว่าข้างหน้านี่ ออกสมน้ำนะครับนี่ เออนี่พี่น้องที่เขานับไว้นะครับว่าน ปาดพี่น้อง อืด ข้าขึ้นเนี่ยเลยพี่น้องเปิดดอกว่าไง สวัสดีแห้งนะครับ ว่านได้ไปแล้วนะครับสี่โลครึ่งนะครับเมื่อนี้โอ้ผมว่าสูสีพี่น้องเพราะว่าดอกเป็นไง เนี่ย บาด เออพี่น้องที่นี่ก็ออกแล้วนะครับ เป็นป่าสวยๆเลยพี่น้อง เออดิ บริเวณตรงนี้นะครับเพิ่ง เพิ่งเกิดนะครับพี่น้องปีที่แล้วเพิ่นออกสองสามดอกอีกนะครับบริเวณตรงนี้แต่ว่าปีนี้พี่น้อง เพิ่นก็ออกมาเต็ม พี่น้องเต็มตาเต็มไอ เป็นมูเลยนะครับนี่ เออพี่น้องเป็นมูเลย โอ้แต่สอนแห้งพี่น้องผู้ใด ผู้ใดบ่มีพื้นที่พี่น้อง ผู้ใดที่บ่มีพื้นที่อย่างที่ผมบอกนะโอ้โหผู้ใดพี่น้องเลี้ยวไปตาพี่นะครับ โอ้ ผู้ใดอย่างที่ผมบอกนะครับผู้ใดยังบ่มีพื้นที่ พื้นที่หลายนะครับพื้นที่ ที่พ่อเป็นปลูกป่าได้นะครับก็แนะนำนะครับให้เป็นเลย ให้เป็นไอ้ กันเทียหน้านะครับที่จังอยู่ข้างหน้าเฮานี่นะครับเห็ดระโงกเพิ่งก็เกิดด้วยกันนะครับนี่ ครับเดี๋ยวไอ้มื้อนี้นะครับ เดี๋ยวผมพามาเบิ่งเห็ดนะครับ เดี๋ยวก็ สิมาอัปเดตให้เบิ่งนะครับว่า รอบนี้นะครับสิได้จักกิโลนะพี่น้องหลังจากว่านนะครับเก็บได้ประมาณสี่โลครึ่งนะครับเป็นเงินพันสามนะครับ มื้อนี้สิได้เงินจากบาทเด้อพี่น้องเดี๋ยวพอกันใหม่คลิปหน้าครับสวัสดีครับ